สวัสดีค่ะ กุ้งรีวิวจากช่องรีวิวแหลก Channel นะคะ วันนี้เรารีวิวกันนะคะ เป็นยิมโนค่ะลูกค้ายิมโน LB นะคะ หัวเป็นเกลียวสวยๆเลยค่ะ ออกดอกใหญ่มากนะคะแล้วก็ออกดอกบ่อย ออกดอกพร้อมกันทีละหลายดอกเลยนะคะ ใครที่ชอบ ตระกูลยิมโนนะคะ ลองมาเลือกชมที่ร้านเราได้เลยนะคะ มีหลายสายพันธุ์แล้วก็ดอกมีหลายสีนะคะ มีขาวชมพูขาวม่วงนะคะ แล้วก็สีขาวครีมๆนะคะ น่ารักมากนะคะ ดอกเบลอเลย ส่วนของเรานะคะอยู่ที่บ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ชื่อร้านเมกาเกษตรพันธุ์ค่ะจำหน่ายเป็นแคคตัสดิน หินโรยหน้ากระถางนะคะโรยหน้าดินแล้วก็ มูลไส้เดือนสำหรับไว้ใส่ ให้น้องแคคตัสออกดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ลูกค้ายิมโนไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ 3-4 วัน 5 วันรดน้ำก็ได้ แล้วก็จะออกดอกบ่อยมากเลยนะคะ ดอกก็จะใหญ่แบบนี้เลย ชื่นชอบเข้ามาดูสินค้าที่สวนเราได้ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ จำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะคะ หน้าร้านเราก็มีแคคตัสขายนะคะ หากใครดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ